แล้วค่อยนำเนื้อเฉาก๊วยชากังราว
สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตพล
ลงไปผัดคลุกให้ทั่ว
มีข่าวเฉาก๊วยนะครับ
นะครับ
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
กลายเป็น ผัดกะเพรา
เนี่ยกระเป๋าเฉาก๊วยชากังราว
เฉาก๊วย เอาสิฮะ
ดูนะครับ
เอาสิฮะ
แต่เฉาก๊วยนี่ล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำก่อน
ให้ความหวานออก
ฟังนะครับอันนี้ตอนค่ำนะ
ใช่ไม่ให้มันหวานมาก
เลอ
ครับ เฉาก๊วยนะครับ
เฮ้ย เมื่อลองรับประทานแล้วนะครับได้รสชาติอร่อยฮะ
เห็นไหมครับ
ไม่เลี่ยน เหมือนกับเนื้อปลาหมึกสดๆที่เนียนนุ่มมีรสออกหวานปลายๆรับประทานง่ายมากครับ
ก็ใจเฉาก๊วยด้วยนะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับ
นะฮะคำเตือนนะครับต้องเป็นเนื้อเฉาก๊วยชากังราวแท้เท่านั้นนะครับเพราะจะให้ความเหนียวนุ่มผัดได้ไม่เละ
นั่นนั่นเฉาก๊วยเฉาก๊วยก็ใส่นั่นน่ะ เห็นไหม เฉาก๊วย
ถ้าเฉาก๊วย
ชากังราว
ที่อื่นเนี่ยมันไม่เป็นก้อนแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ
เห็นไหม
นี่เมนูใหม่แบบ
มันแปลกมากนะครับเฉาก๊วยชากังราวผมชอบมาก
โคตรๆอ่ะ
เออ
ดูสิฮะ
เห็นไหม ที่ผมบอกผู้ชมแล้ว
เอาเฉาก๊วยมาผัดกะเพรา
เนี่ยเฉาก๊วยชากังราว
ถ้าไม่บอกนี่นะผมคิดว่าเป็นอะไรรู้ไหม
อะไร
เห็นไหม
เป็นไข่เยี่ยวม้า
อร่อยมากนะครับ
เหมือน
แล้วมันดำๆนะ
อยากกินมากเลยเฉาก๊วยชากังราว
เหมือน นี่ดูสิ
เฉาก๊วยเหรอ แล้ว
กินกับข้าวฮะ
มันจะหวานมันจะหวานหวานเค็มๆไหม
เหมือนกับข้าวเลยเนี่ยเฉาก๊วย
เฉาก๊วยต้องมีความหวานเนี่ย
ไม่ทราบนะผมก็ไม่ทราบนะเขาบอกหวานก็ใช้คำว่าหวานปลายๆนะฮะ
เพราะเฉาก๊วยถึงแม้ว่าล้างน้ำไปแล้วเนี่ย
สุดยอดนะครับกิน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  บายบายผู้ชม